นี่เอเลี่ยนกูมีเยอะเอ้ยไม่ใช่ดิ สัตว์เลี้ยงของเราไว้ในตู้ปลา มีเพียบเลย บางตัวก็ไม่รู้นะ จะบอกนะ ตัวหอยทากเนี่ย จะคอยเก็บเหรียญของเรา แต่มันจะวิ่งช้ามาก เวลาอยู่ใต้แท้ง ส่วนตัวนี้นะ จะคายมุกราคาสามร้อยบาท ทุกกี่วินาทีนี่แหละ ส่วนตัวนี้อ่ะ จะช่วยเราจิ้มเอเลี่ยน เอเลี่ยนที่มาบุกแท้งเรา ตัวนี้นะ จะคลอดกุปปี้หรือลูกปลา ลูกปลาให้เราทุกกี่วินาทีนี่แหละ ตัวนี้นะ จะคอยให้อาหาร อาหารระดับสองอ่ะ ที่ก่อนถึงยา ตอนเวลาที่ปลาเราเปลี่ยนสี มันจะให้อาหาร และตัวนี้นะ แมงกะพรุนเนี่ย กูใช้อยู่ ใช้ตลอดอ่ะ มันแบบว่ามันช่วยเก็บเหรียญเนี่ย วิ่งไปได้ทั่วแท้งอ่ะ ช่วยเก็บเหรียญ ตัวนี้ drop เหรียญ ไม่ต้องใช้หรอกกาก ตัวนี้ช่วยหนีบเอเลี่ยน กาก ตัวนี้สุดยอดเลย นางเงือก สักพักมันจะร้องเพลง แล้วพอนี้ปลาเรามันจะ drop เหรียญมาเยอะๆ เยอะมากเลยอะ รวย ตัวนี้อะ มันจะเรียกกุปปี้กับปลาขนาดกลางไว้ในปากมันตอนที่เอเลี่ยนมา ส่วนตัวนี้ช้างน้ำไม่รู้ว่าตัวอะไร ตัวนี้ก็เต่า เต่าเนี่ยจะช่วยให้เหรียญค่อยๆตก ค่อยๆร่วงอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หมายถึงว่าสมมติเหรียญเหรียญมันเลื่อนร่วงเร็วใช่ป่ะ ร่วงจะร่วงออกจากตัวปลาไปลงใต้แท้งอ่ะ พอตัวนี้มามันจะค่อยๆร่วง ก็ดี ตัวนี้ก็ดับบอม เก็บก็ได้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าไม่เก็บโดนปลาก็ตาย ตัวนี้ไม่รู้ ตัวนี้บอกข้อมูลปลา บอกข้อมูลเอเลี่ยน เลือดเอเลี่ยนเท่าไหร่ เกิดตรงไหน แล้วก็สามารถซื้อของได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอเวลา ตัวนี้เหรอ ไม่รู้อ่ะ ตัวนี้เหรอ ส่วนตัวนี้นะ คอยตีเหรียญที่ร่วงมาใต้แท้งอ่ะ ให้มันขึ้นไปอ่ะ ปกติเหรียญมันจะร่วงลงมานะ พอร่วงลงมาถึงพื้นแล้วเรายังไม่เก็บเนี่ย ไอ้ ไอ้ตัวปลากระเบนตัวเนี้ยมันจะตีขึ้นไป เหรียญด้วยอาหารด้วย ประหยัดอีก ปลาไหลไฟฟ้า นี่แหละ ช็อตเอเลี่ยนที่มาบุก ฉลาม ฉลามแก๊ส นี่ก็ช็อตเอ นี่ก็กัดเอเลี่ยน อันนี้ปลาเทวดา แองจี้ ชุบชีวิตปลาที่เราตาย ปลาเราตายอ่ะ พอเราปลาเราตายปุ๊บมันจะไปชุบชีวิตให้เรา มันฟื้นขึ้นมา ส่วนนี่ หวก ลูกออส อะไรก็ไม่รู้ โอเค รู้เรื่อง